Hi วันนี้มารับชุดพละของน้องๆ ชั้นอนุบาล ชุดพละ sportswear wear ตั๋วนี้ก็คือ WEAR wear ตี้แปลว่านุ่ง sports ตี้แปลว่ากีฬา อันตี้เฮาเอานุ่งเล่นกีฬาเนี่ย เปิ้นฮ้องว่า sportswear ทีนี้มาดูว่าชุดกีฬามีอะไรบ้าง อันนี้ชุดกีฬาของโรงเรียน แดงแป๊ด red ก็จะมี T-shirt เสื้อพละ มีเตียวขาก้อม shorts เกือกพละ เกือกนันยางนี่นะ sneakers มันจะมีแหมอันนึ่งคือ trainers. I wear sportswear on Thursdays. เปิ้นใส่ชุดพละกู้วันพัดนะ And you? When do you wear your sportswear? ตั๋วใส่ชุดพละบ่าแด